สวัสดีพี่น้อง อ้าว มึงไปแล้ว บ่ทัน บ่ทันรถเมล์ คิวนี่ ก็ต้องรอคิวหน้า สร้างหัวหามันว่าสิย่างกลับคืนไปอั่น ท่าอยู่ในบ้าน บ่ท่าดอก ออกไปถ่าอยู่ข้างนอกรถ กินข้าวตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ แล้วก็ก่อนสิออกมาก็กินกาแฟพ่อใหญ่ก็ลุกขึ้นมาส่ง เราจะไปผ่าตัดกันพี่น้อง แม่น้อยเลือกทางเลือกที่สองเนาะ ผ่าตัด ตรงถุงใต้ตานะคะ เพื่อจะถอนรากถอนโคน ตุ่มใต้ตาออกตามหมอบอกเนาะค่ะ เพื่อมันสิได้เย็บ เพราะว่าถ้าเลือกทางที่สอง หนึ่ง ถ้าเลือกทางที่สองก็คือ มันจะบ่กลับมาเป็นอีก ถุงใต้ตานะคะ ไอ้ตุ่มใต้ตานะคะ ทางเลือกที่สองก็คือผ่าตรงใต้ถุงใต้ตา แล้วก็เอาออกให้หมดเลย แล้วก็เย็บได้ แล้วก็บ่กลับมาเป็นอีก ส่วนทางเลือกที่หนึ่งคือเจาะเอาแค่ตุ่มออกเย็บไม่ได้ แต่โอกาสกลับออกมา อ่ะ โอกาสกลับมาเป็นอีกนะคะ ก็เลยเลือกทะไอ้ทางเลือกที่สอง แต่ว่าทางเลือกที่สอง มันก็ดีอะค่ะ มันเย็บได้ ที่ตัดสินใจไปเองก็เพราะว่าไปแต่เช้าด้วย ไปแต่เช้าก็ต้องควบคุมการขับรถให้พ่อใหญ่หนึ่ง มันลำบากมันหน่อยเมื่อย เพราะว่าเราตาบ่เห็นหุง แล้วแม่น้อยต้องนั่งบอกนั่งอีหยังมันมันมันเครียด แล้วก็สอง ถ้าเรากลับมาเองแม่น้อยก็ห่วงอีกนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ในการไปโรงพยาบาลหรือการผ่าตัดอีหยังนี่ มันบ่เหมือนเมืองไทยค่ะ ญาติบ่มีสิทธิ์ ญาติบ่มีสิเอ่อ ญาติบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็บ่มีสิทธิ์เข้าไปนั่งเฝ้า คือเมืองไทยเนาะ ดังนั้น ดีที่สุด แม่น้อยอั่นไปเองแล้วก็กลับเองนะคะ ถ้าเราไปส่ง ถ้าพ่อใหญ่เราไปส่ง เราก็ต้องกลับมา แล้ววันนี้เราก็ต้องไปรับแม่น้อยอีก วุ่นวาย เออ เพราะว่ามัน มัน มันก็แค่ไปส่งแล้วก็ไปรับจั่งซี้ มันบ่สามารถช่วยเหลืออิหยังได้อย่างอื่นนะคะ ที่นี่ ก็เหมือนตอนแม่น้อยไปผ่าเอามดลูกออก เราก็ไปส่งไว้แล้วเราก็กลับนะคะ พอแม่น้อยฟื้นขึ้นมาร่างกายแข็งแรงเขาให้กลับเราก็ไปรับ มันก็บ่มีผลอิหยัง ฉะนั้นเราไปเอง มันจั่งสิง่าย เดี๋ยวเขาก็สิมาเบิ่งว่าโอ้อีกตั้งสิบห้านาทีบ่ได้กว่ามันสิมาบัดนี้ เดี๋ยวเขาก็มาเบิ่งว่า ผลการรักษา บ่มีหม่องลี้เลยบัดนี้ลม ลมอุบาทอุปโลเด้อบัดนี้ บ่มีหม่องให้ลี้ไปลี้หน้าบ้านเขาก็บ่ได้เด้อบัดนี้ เขาอยู่ล่ะ มาเบิ่งว่า ไปถึงแม่น้อยไปก่อนเวลาเพราะว่าแม่น้อยบ่อยากให้เกิดความผิดพลาดนะคะการเดินทางต้อง เผื่อเวลาเผื่อเหลือเผื่อขาดยิ่งหนาหิมะจังซี่นะคะ หนึ่งถนนลื่น อีหยังก็เกิดขึ้นได้ความล่าช้าก็เกิดขึ้นได้ แม่น้อยก็เลยกะเวลาไปก่อนเป็นชั่วโมงกว่าเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งไปถึงแม่น้อยสิได้พักผ่อนนั่งรีแลกซ์นู่นนี่นั่นของแม่น้อย บ่ต้องตื่นเต้นบ่ต้องสเตรสซ่านะคะ เพราะว่าแม่น้อยก็เป็นความดันนำจังซี่นะทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำให้โล่งและสบายที่สุด และก็อีกอย่างก็คือถ้าเกิดการผิดพลาดเข้าไปบ่ทันจังซี่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย โคนนะคะ ดีที่สุดเราไป ไปให้มันถึงและตรงเวลา แล้วก็บ่ผิดพลาดการนัดหมายเพราะถ้ามันผิดพลาดอย่างนึงก็ล้วนไปหมดเนาะ ในส่วนของที่ทำงานแม่น้อยก็แจ้งไปแล้วนะคะแจ้งที่ทำงานไปแล้วเมื่อคืนที่ทำงานก็โทรมา แล้วเธอจะกลับมาทำงานวันไหนวะสัน ก็หลังจากฉันผ่าตัดหมอบอกให้ฉันเอาวันหยุดเจ็ดวัน เขาให้ฉันอยู่บ้าน เธอ <laughs> มันสิมีตลาดนัด วันเสาร์หน้าได้ว่าสัน เออโอเคฉันเข้าใจแต่ว่าฉันก็สิมาให้ไปปลายสัปดาห์ถ้าเบิ่งก่อนถ้าถ้ามันโอเคขึ้นฉันก็จะมาแต่ว่ามันอาจจะได้ติดผ้าก๊อซมันก็บ่สะดวกในการทำงาน อันแม่นแล้วมันบ่สะดวกในการทำงานเด้ เพราะฉันก็สิต้องติดผ้าก๊อซตาข้างหนึ่งไว้หรือจั่งใดฉันก็บ่แน่ใจ เพราะว่าหมอต้องให้ฉันไปตัดไหมอีกรอบนึง อันก็เลยว่าไว้หลังหลังฉันผ่าตัดเสร็จก่อน ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง <laughs> บัดนี้หัวหน้าเลยว่า อันคือว่าอันเธอถักทุกสิ่งทุกอย่างมาน่ะฉันต้องการอีกเพราะว่ามันงาม ปีนี้เป็นปีแรกที่มีของถักขายว่าซั่นมีเธอก็มาทำงานมีของถักก็ขายเธอถักได้หลายอย่างฉันอยากให้เธอช่วยเหลือแหน่ได้บ่ก็เลยว่า เอาเอ่อช่วยเหลือฉันเฮ็ดแล้วเด้ฉันเอามามื้อนั้นเจ็ดม้วนฉันเฮ็ดแล้วมันเบิดแล้วด้ายอยู่บ้านฉันมันเบิด แล้วฉันก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานฉันก็บ่ได้ไปเอาด้ายมาอีกอันถ้าเธอบ่ว่าจั่งใดถ้าเธอโอเคนะ <laughs> ฉันสิเอาไหมพรมมาส่งเด้อว่าซั่นโอเคบ่ว่าซั่นแม่น้อยเลยว่าเออโอเค เพราะว่าแม่น้อยก็ถือว่าผ่าตาอันบ่ได้ผ่าในหน่วยตาเนาะผ่าอันใต้ตาซื่อๆอาจจะพักฟื้นมื้อนึงหรือบ่ใหญ่ว่าโอ้ยมื้อสองมื้อมันก็เธอก็โอเคแล้วแม่น้อยเลยว่า เออบ่เป็นหยังดอกฉันรับปากเขาแล้วเขาฉันก็อยากช่วยเหลืออิหยังเฮ็ดได้หนึ่งแหละ ในการถักของแม่น้อยเนาะมันก็ เยียวยาจิตใจแม่น้อยได้เพราะเราเป็นโรคซึมเศร้าเราหาอิหยังเฮ็ดถ้าเราชอบเราชื่นเราชื่นชอบก็เฮ็ดไปมันก็เพลิดเพลินนะคะมันก็ได้ อัน ได้ได้ส่วนหนึ่งก็คือผลทางรักษาของเรานำ บัดนี้ก็ก็เลยรับปากว่าโอเคบัดนี้แม่น้อยเลยว่า อันแม่น้อยออกจากห้องผ่าตัดแล้วเรียบร้อยแม่น้อยเดินทางกลับ บ้านแม่น้อยสิบอกเด้อ แล้วจั่งค่อยเอามาส่งแม่น้อยหลังเลิกงานแม่น้อยว่าจั่งซี้แต่ว่าสีสีที่มันมีตอนนี้มันมีแต่สีน้ำตาล ถ้าถ้าเธอไปซื้อในห้างมาให้ฉันใหม่เอามาหลายๆสีแหน่ก็ดีเพราะมันบ่มีสีอื่นให้เลือกมีสีน้ำตาลอย่างเดียว ซึ่งเหตุผลที่มีสีน้ำตาลอย่างเดียวคือหน่วยงานซื้อมายกลังเนาะค่ะลังหนึ่งก็ห้าสิบหกสิบม้วนจั่งซี้ ที่จริงถ้าแม่ย่างไปถ่าพุ่นก็สิทันเด้รถคันเมื่อกี้แต่บ่ไปเด้ถนนมันลื่น รอคันใหม่ เออเด็กน้อยสองคนนี่ก็ถ่ารถเมล์สูมาถ่าเป็นหมู่ยาย <laughs> แนมก้นรถแนมนำก้นรถเมล์อยู่ นี่แหละค่ะ การเฮ็ดงานบางเทื่อมันก็บ่แม่นว่าอัน เห็นได้เห็นเอาบ่รู้ล่ะแต่ว่าที่จริงถ้าเราถ้าถ้าถ้าไม่ทำเขาก็ไม่ได้ว่าหรอก แต่ เฮาก็แบบว่าเฮาชอบนำแล้วเฮามีน้ำใจนะเออ แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งก่อนถ้า ถ้าทักอิหยังเสร็จแล้ว อาจสิ ถ้าเบิ่งสุขภาพสังขารก่อนตาเตอแผลเผลอเป็นจั่งใดหลังจากทักได้หมดแล้วอิหยังแล้วผลงานเสร็จเรียบร้อยแม่น้อยอาจจะ เฮ็ดปอเปี๊ยะนำนะคะ ให้หน่วยงานซื้ออุปกรณ์ในการเฮ็ดปอเปี๊ยะเฮาอาจสิทอดปอเปี๊ยะขายในมื้อตลาดนัดนำนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นอิหยังที่แปลกใหม่ให้ที่ทำงานนำแล้วก็มันก็มีรายได้เข้ามานำนะคะ ซึ่งหน่วยงานของเราเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ เป็นของเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ แต่ว่าเฮาก็อยากหาเงินเสริมเข้ามาให้หน่วยงานเฮามีรายได้เนาะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเทื่อนึงเดี๋ยวไปถึงโรงพยาบาลค่อยว่านะคะ